ครับ ตัวกระดาษทรายเนี่ยมันมีสองชั้น
โอ
อาจารย์ติดอาจารย์ติดด้วยกาวอะไรคะ
้ เอายัง
ตัวอย่าง
กาวยางอ๋อ
เอายังลูก
ใช้กาว ไม่ต้องลอกหนังปลาใช่ไหมคะ นี่ขวดนี่
เนี่ย ตัวกระดาษทรายจะมีสองชั้น
อ๋อ
ชั้นที่เป็นกระดาษ
คือตัดเข้าไปที่ครึ่งหนึ่งของกระดาษทรายเลย
ใช่
อ๋อ
เข้าใจละ
แล้วก็
แล้วก็แล้วติดทับต่อได้เรื่อยๆเออเออเออ
มันจะไม่โดนกาวยางอยู่ข้างล่างนะแต่มันก็ไม่โดนแผ่นกระดาษทรายนะ
เข้าใจเข้าใจแล้วก็ติดทับไปเรื่อยๆได้เลย
ใช่
อ๋อใช้กาวยางติดตลอด
ไอซีละ
ทีนี้เวลาเราแกะมาบางคนแกะแล้วไม่สะอาด หรือบางทีแกะมาแล้วแป้นไม่สะอาดก็เลียก่อน ถ้าเราแปะไม่ balance เนี่ยมันจะสั่น
อ๋อ ก็ถูกับกระดาษทรายนี่แหละ
ใช่ เนี่ยก็ เราอ่ะ เรานิดนึง
อ๋อ งามเลยทีนี้ โอ้โห
มันก็สะอาดเห็นปะ
สบายเลย
เนี่ย การขัดแต่งเนี่ยช่วยให้มันไม่สั่นด้วย
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เสร็จแล้วเราก็ ตัดแผ่น
วาดอืม
มา ตัดแผ่นมา ทากาวยาง ทาไปอยู่นอกกาวยาง
ถ้ามันแห้งเอาทิ้งได้เป็นฝุ่นมาอย่างนั้น
แสดงว่าแบบที่เป็นใบขัดที่ซ้อนๆน่ะอาจารย์อันนั้นกับอันนี้อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่านี่แน่นมากเลย
ไอตัวที่เป็นซ้อนๆเนี่ยเป็นหนาๆนะ
อืม
มันหมดกลมเร็วแล้วมันไหม้เร็วแล้วการปรับระนาบสู้แบบนี้ไม่ได้
อืม
เราก็ลอง มันไม่เรียบอันนี้เราสามารถจัดแต่งมันได้ แล้วก็แปะ
โดนมาต้องขึ้นแป้น
แล้วก็ตัด
แป้นแบบนี้ใช่ไหม
ตัดออกนะครับ ทีเนี้ยครั้งแรกอ่ะมันจะแกว่งถ้าเราตัดแล้วไม่ balance นะมันจะแกว่ง เราต้องแต่งแป้นใหม่ ก็เปิดเครื่องปึ๊บกระดาษทรายมา แต่งก่อนนี้ ให้มันกลมๆ เสร็จละนิ่งละ เนี่ยก็จะได้ละ
แต่เมื่อกี้ดูไม่ทันครับ
เหมือนซื้อสำเร็จ
ไอ้ชั้นล่างที่แปะกาวยาง
ไม่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของกระดาษเลยพี่
นี่แปะมา
อ๋อครึ่ง
3-4 รอบแล้วเนี่ย
ตรงครึ่งเลย
หนึ่งของไอ้นี่ใช่ไหมครับ
ตรงครึ่งหนึ่งของกระดาษเลย
อ๋อ
มันก็เลยฉีก กาวไม่ต้องฉีก เอาลอกออกโอ้
อาจารย์
แต่ทีเนี้ย พอมาใส่ในเครื่องเจียร์หรือลูกหนูอะ รอบมันจัดกว่า
อืมฉีก
พอรอบมันจัดกว่าปุ๊บพอแปะปุ๊บพอหมุนปุ๊บไอเนี้ยปิว
อืมอืมอืม
เข้าใจไหมผมก็เลยลอกสีดำไม่ทิ้งแล้วติดด้วยกาวยางแทน
อืม อืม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 
มันแน่นกว่าแต่ถ้าเอาแบบเนี้ยเราเอามาใส่ลูกหนูเนี้ยเจียนะเจียสักพักขนมันจะเริ่มร้อน
ครับ อืมอืม อืมอืม
พอขนมันร้อนมันเริ่มเกี่ยวไม่อยู่
อ๋อโอเคกดพลาสติกมันร้อน
รอบมันจัดกว่าตัวนี้นะ
อืมอืม
นะ